สวัสดีครับ ผมแก๊ปจาก ThaiDphoto นะครับ วันนี้มา ถ่ายทำนะครับให้ทางไทยดีนะครับ ส่วนหัวข้อเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนว่าทำไมผมต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ถ่ายภาพ อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็เป็นระดับมืออาชีพ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการถ่ายภาพ เราต้องการให้ auto focus เนี่ยเข้าเป๊ะๆทุกระยะแล้วก็ทุกครั้งนะครับก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เลนส์ของคุณเนี่ยเข้ากับกล้องของคุณได้สมบูรณ์แบบ คราวนี้ผมก็ไปได้เจ้าตัว สามสิบห้า มิลจาก Sigma นี่มานะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยนะครับ พอผมได้เลนส์ตัวนี้มาปุ๊บ ผมก็ลองถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหพอใจมาก แต่มันมีปัญหาอยู่บ้างคือว่าโฟกัสไม่เข้า ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยผมมือสั่นเองหรือเปล่า หรือว่า บางทีผมอาจจะพลาดเอง แต่พอเราลอง test อะไรหลายครั้งแล้วปุ๊บ เรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ มันมันบางทีมันก็ เราเราเราพยายามเต็มที่แล้วมันก็ยังไม่ตรงจุด ผมก็เลยมาทำ test จริงๆจังๆนะครับ ก็เลยทราบว่าเฮ้ย เลนส์ผมอ่ะ กับกล้องผมอ่ะมันคงไม่เข้ากัน มันเกิดอาการ front นิดหน่อย ก็คือเราโฟกัสจุดจุดหนึ่งนะครับ มันมาชัดข้างหน้ามานิดหนึ่ง เขาเรียกอาการ front นะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะแก้มัน ด้วยความที่ว่ากล้องผมเนี่ยไม่สามารถทำ fine tune ได้นะครับ ตัวหลักที่ผมใช้คือ ห้าห้าศูนย์ ดี ตัวเล็กนะครับ ผมก็เลย จำเป็นที่จะต้องมาใช้เจ้าตัวนี้ที่เรียกว่า USB Dock โดยตัวนี้เห็นชัดๆว่าเขียนว่าสำหรับ for Canon ถ้าหมุนมาด้านนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเมาส์ Canon มันจะมีเมาส์ Nikon อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า Sigma เนี่ยทำเลนส์ให้ทั้ง Canon Nikon แล้วจริงๆก็ยังมีของ Sony ด้วย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มี USB Dock นะครับ สอง ตัวสายตัวนี้ สาม ที่เราต้องใช้นะครับก็คือตัวโปรแกรม ซึ่งจะเรียกว่า Sigma Optimization นะครับ จากที่เห็นจากหน้าจอนะครับ พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ บอกว่า connect the product to the computer via ยู เอส บี cable ฉะนั้นเราต้องใช้ ยู เอส บี cable เนี้ยต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นก่อนหน้าที่เราจะทำอะไรเลย เราต้องรู้ก่อนว่าเลนส์เราเนี่ย back หรือ front นะครับ ตรงนี้เราก็มี setup ง่ายๆ ที่เราลองทำกันไว้นะครับชาร์ตเนี่ยถ้าใครไม่มีชาร์ตแบบว่าจริงจังนะครับ ใช้ ใช้กระดาษที่พิมพ์ ตัวอักษรเยอะๆ มีหลายๆลายก็ได้นะครับ แล้วเราก็โฟกัสที่ลายลายหนึ่งนะครับ แล้วดูว่ามัน ชัดที่ลายนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันชัดที่ลายข้างหน้าลายข้างหลังนะครับ setup ก็ควรที่จะให้กระดาษเนี่ยทำมุมประมาณสัก สี่สิบห้า องศากับกล้องนะครับ จะเห็นผลง่ายที่สุดนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมลองอยู่ที่ระยะประมาณ สี่สิบ เซน พอมาลองกด ยิงดูนะครับอพอภาพขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราซูมดูจริงๆเนี่ย ผมจะโฟกัสจริงๆแล้วเนี่ย ที่ประมาณ เกือบเลขหกตรงนี้ แต่ว่ามันไปชัด ที่เลขห้า นั้นในที่นี้เรามี back focus พอเราทราบแล้วว่ามันเป็น back focus เนี่ยเราก็ต้องมาทำการปรับจูนแก้ไข งั้นเรามาดูกันว่าเราจะทำได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือถอดเลนส์ออกมานะครับ เสียบเข้ากับตัวเมาส์อย่างนี้นะครับ ชึบ ปึ๊บ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวสาย ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้าไป วางปั๊บ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ นะครับ ง่ายๆเลย ปึ๊บ พอต่อปุ๊บ ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ยพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะ recognize ทันที แล้วเราก็ถามเลยว่า เฮ้ย เรามีเลนส์ สามสิบห้า หนึ่งจุดสี่ อยู่นะ อ่า แล้วก็จะทำการเช็คเฟิร์มแวร์ให้เราทันทีนะครับ กับอีกอันหนึ่ง customization ที่เราจะเข้าไปดูนะครับ ที่เราจะต้องใช้จริงๆก็คือตัวแรกเลยครับ focus setting พอเปิดขึ้นมานะครับ ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมี ระยะขึ้นมาให้เรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ระยะ ก็คือจุดดีของไอ้ตัวนี้นะครับ เวลาเวลาเราใช้เลนส์ Sigma เนี่ย บางทีถ้าเราไปใช้ fine tune กับกล้อง หก ดี หรือว่ากล้องรุ่นใหญ่ๆ ที่เขาสามารถ fine tune ได้ เวลาเรา fine tune ตรงนั้นนะมันจะปรับทั้งแผง นะครับ ปรับทุกระยะไม่สมมุติว่าปรับ front ขึ้นมา มันก็ปรับทุกระยะเลย แต่ว่าพอเราใช้ USB Dock ตัวนี้เนี่ย เราสามารถ fine tune แต่ละระยะได้เลย นั้นเราจะมั่นใจได้ว่าหลังจากที่เราใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเลนส์ Sigma ของเราเนี่ยจะเข้ากับกล้อง Canon ของเราได้ทุกระยะแม่นเป๊ะที่ หนึ่งจุดสี่ แน่นอน งั้นเราก็มาดูกันที่เรามี ศูนย์จุดสาม ดูบนหน้าจอเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ เมตร ศูนย์จุดหก เมตร แล้วก็ Infinity อ่าณที่นี้เรา set up ไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบ เซน เมื่อกี้เราวัดแล้วว่ามัน back ไปประมาณเท่าที่ดูคร่าวๆก็ประมาณ หนึ่ง เซนนะครับ จาก หก เป็น ห้า จากการสอบถามทาง Sigma มาเนี่ย หนึ่ง เซนเท่ากับประมาณ สาม นะครับ ตามสเกลที่เราปรับเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผม back นะผมต้องปรับไปทางลบ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันเป็น front เนี่ยเราปรับไปทางบวกนะครับ ผมลองปรับให้ดูก็ได้ตัวเลขจะขึ้นไปทางบวกอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ลองปรับกลับมาไปทางลบนะครับ ตามที่เรา เสร็จแล้ว พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราโอเค กด rewriting กด agree ยอมรับว่าให้มันจัดการกับเลนส์ของเรานะครับ ระหว่างนั้นก็รอครับแป๊บเดียวประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เขาก็จะบอกว่าอ่ะเสร็จแล้วนะครับ disconnect ได้ เราก็ปิดตัวนี้ไป แล้วก็หมุนเจ้าเลนส์ตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็นำกลับมาเสียบที่กล้องใหม่ครับ นะครับ ปึ๊บ พอเสร็จแล้วก็ถ่าย test ใหม่ครับ คราวนี้เราจะทำการโฟกัสใหม่อีกทีนะครับ อ่าแล้วกดถ่าย อ่าเรามาลองดูกันว่ามันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า อ่ะ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นมานิดนึง ในเมื่อมันยังไม่เข้านะครับ เราก็ทำอีกครั้งนะครับ ปึ๊บนะกลับมา ใส่ที่เดิมนะครับ นะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ทำกี่ครั้งก็ได้ไม่มีจำกัดนะครับงั้นเราก็ลองจนมันเข้าเป๊ะๆนะครับ ค่อยๆทำทีละระยะนะครับ แล้วพอ สี่สิบ เซนเสร็จ เราก็ไปทำที่ สามสิบ เซนนะครับ หลังจากนั้นก็ หกสิบ เซน แล้วก็ Infinity นะครับ โดย Infinity เนี่ยง่ายหน่อยคือไม่ต้องวัดเลย โฟกัสอะไรก็ได้ที่อยู่ไกลๆมาก เอาสัก สิบ เมตรขึ้นไป คราวนี้เรามาดูกันว่าค่าที่มันปรับได้เนี่ยมันไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เราลองมาดูนะครับ มันสามารถกดบวกไปได้จนถึงนู่นเลยครับ ยี่สิบ ครับ นั้น สามเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอะไรที่น้อยมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมลองปรับกับกล้องกล้องหนึ่งเนี่ย ค่าที่ผมได้ออกมาก็คือ สี่สิบห้า แล้วก็ สิบ ตามระยะเลยนะครับ ฉะนั้นการปรับ ไปถึง เจ็ด หรือไปถึง สิบ เนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราปรับเยอะไปหรือเปล่านะครับ ก็สามารถ customize ได้นะครับ ถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยก็อาจจะ fine tune จนถึงแบบว่าบวกหนึ่งบวกสองเลยเพื่อให้แน่ใจว่าเฮ้ยเลนส์เราเนี่ยเข้าที่สุด ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ครับ ก็ หวังว่าจะ มีประโยชน์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้เรารีวิว Product ตัวไหนหรือว่าอยากให้เรา ทำตัววิดีโอเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยก็เขียนเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะพยายาม จัดหาแล้วก็จัดทำมาให้ครับยังไงครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ